สวัสดีครับทุกคนผม bossniti นะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ iSMP กันเช่นเคยนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการสร้างบ้านหลังแรกของผมนะครับ ตอนแรกผมได้เล็งพื้นที่ไว้จุดหนึ่งนะครับแต่ว่ามันใกล้บ้านน้องกายมากเกินไปผมก็เลยทำการย้ายออกมานะครับแล้วก็มาเจอพื้นที่แห่งนี้นะครับซึ่งเป็นเกาะติดทะเลนะครับผมก็เลยคิดว่ามันเหมาะกับการสร้างบ้านนะครับปกติผมเนี่ยจะไม่ค่อยสร้างบ้านติดกับทะเลนะครับแต่ว่ามารอบนี้เนี่ย มัน ก็น่าจะ work นะครับเนี่ยมันก็เป็นทะเลกว้างๆอย่างนี้เนาะ ล้อมรอบนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นแผ่นเป็นผืนดินเนาะเป็นทุ่งหญ้าไปตรงนี้อีกนะครับ นี่ ก็ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับมีหมูมีม้านะครับมีแกะมีไก่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่มีเต่าอย่างนี้ด้วย โอเคทีนี้บ้านที่ผมทำการออกแบบไว้นะครับมันต้องใช้ cobble deepslate ในการสร้างเนี่ยจำนวนหนึ่งเลยนะครับซึ่งผมเนี่ยไม่ค่อยได้เก็บหิน cobble deepslate ไปที่ตัวเท่าไหร่นะครับมีไม่พอแหละพูดง่ายๆผมก็เลยต้องลงไปหาหินเนี้ยในเหมืองเนาะซึ่ง หิน deepslate เนี่ยมันค่อนข้างขุดยากนะครับผมก็ต้องใช้วิธีอื่นในการขุดมันเนาะคือขุดด้วย pickaxe เนี่ยมันช้ามากๆนะครับเสียเวลาชีวิตมากๆเลยผมก็เลยหาวิธีที่จะขุดมันไวขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะใช้วิธีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันตอนนี้ผมก็กำลังจะลงไปที่ ชั้น deepslate นะครับผมจะมาทำการระเบิดใต้ตรงพื้นที่ตรง spawn นี้เนาะเพราะว่ามันเป็นถ้ำที่ผมลงไปได้ง่ายที่สุดในตอนนี้นะครับที่ผมมาระเบิด deepslate ในบริเวณแถวนี้นะครับเพราะว่าแถวบริเวณบ้านผมเนี่ยคือมันยังไม่ได้มีการสำรวจถ้ำข้างใต้เยอะเท่าไหร่นะครับผมลงไปบ้างก็แหละแต่ว่ายังลงไปไม่ถึง ชั้นที่เป็น deepslate เนาะก็เลยยังไม่ระเบิดแถวนั้นดีกว่านะครับเนื่องจากว่า monster น่าจะเยอะ ผมก็เลยมาแถวโซนนี้ดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้ำแถวนี้ได้มีการ สำรวจกันบ้างแล้วนะครับแล้วก็มีไฟค่อนข้างที่สว่างนะครับ ยกเว้นตรงนี้เนาะคือตรงนี้มันเป็นถ้ำน้ำนะครับมันก็จะมี monster ไม่ค่อยเยอะมั้งนะมั้ง นี่นะครับตรงนี้เป็นที่ที่ผมมาหาเพชรที่ผมใช้อยู่เนี่ยคือผมก็มาหาจากตรงนี้แหละครับแต่วันนี้ผมจะมาทำเครื่องระเบิดนะครับเป็นเครื่องขุดเจาะ จริงๆก็เครื่องนี้มันก็ดีอย่างนะคือเราก็จะระเบิดได้หิน deepslate ไปในตัวด้วยแล้วก็ได้แร่ได้เพชรอะไรอย่างนี้ไปในตัวด้วยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมก็ต้องขุดขยายบริเวณตรงนี้ก่อน โอ้ยลาวา ลาวามาจากไหน โอเคห้องประมาณนี้มันน่าจะพอนะครับเดี๋ยวผมสร้างแต่ตรงนี้ดีกว่า ผมจะเริ่มสร้างให้มันสูงอยู่บนนี้แล้วกันเนาะ โอเคครับตอนนี้ผมก็ทำการสร้างเครื่องระเบิดเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการทำงานของมันนะครับก็คือเมื่อกี้ผมไม่ตั้งใจให้มันทำงานนะ <laughs> คือผมเปิดไปขุดบล็อกที่มันอยู่ใกล้ไอตัว observer ไงมันก็เลย detect นะครับแล้วมันก็ทำงาน ก็จะเป็นแบบเมื่อกี้ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบหนึ่งวิธีการใช้งานนะครับผมขอเก็บของก่อน เดี๋ยวของหายนะครับ นี่เมื่อกี้ผมขุดห้องไปก็ได้ deepslate มาจำนวนหนึ่งแล้วนะครับ คือที่ผมมาทำเครื่องเนี้ยเพื่อที่จะได้ขุดได้ไวขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าไอหิน deepslate ดำๆเนี่ยมันขุดยากนะครับบล็อกมันแข็งเนี่ยขุด ก็ถือว่าค่อนข้างช้านะครับ ถ้าเทียบกับการขุดหินทั่วๆไป ผมก็เลยอยากทุ่นแรงด้วยการใช้เครื่องระเบิดนะครับ เพราะว่าผมต้องการใช้บล็อกพวกนี้ในการสร้างบ้านจำนวนมากนะครับ นี่ใช้ได้แล้ว เฮ้ยทุกคนผมเจอเพชร เอ้าเมื่อกี้ผมไม่ทันมองอ่ะโห มันระเบิดไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเม็ดเดียวเอง จริงๆผมว่ามันน่าจะเจอมากกว่าหนึ่งเนาะ แต่ว่ามันโดนระเบิดนะครับ ก็เลยน่าจะหายไปแล้ว คิดว่า โอเคเราก็มากดเรื่อยๆนะครับ นี่มันก็จะยิงเข้าไป โอ้ กดต่อกดต่อ เครื่องนี้นี่ มีความเสี่ยงตรงที่ว่าถ้าเซิร์ฟ lag มันอาจจะพังได้นะครับ เนื่องจากว่า piston มันสับช้าลงนะครับ นี่พอเราระเบิดไปสักพักหนึ่งเราก็เดินมาดูนะครับ ว่าเราได้หินได้แร่อะไรบ้างนะครับ เราก็เดินเก็บตามปกติ ผมว่าเครื่องนี้มันค่อนข้างไวอยู่นะครับ นี่ผมระเบิดแป๊บเดียวแค่2ทีนะครับ ผมได้มาตั้งเกือบ2ชุดนะครับ หิน ถึงมันจะมีหายไปบ้างนะครับ เพราะว่าโดนแรงระเบิดเนาะ แต่ผมว่ามันก็โอเคนะครับ ดีกว่าขุดเองนะครับ ขุดเองนี่ค่อนข้างใช้เวลานานอยู่ เหมาะสำหรับคนขี้เกียจนะครับ เฮ้ยทุกคนผมเจอเพชร ผมเจอเพชร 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 เจอเพชร เจอเพชร อยู่บนหัว นี่ไง ผมใช้ fortune เก็บไปแล้วกัน เอ้า มีอันเดียวจริงดิ อันเดียวจริงดิ ไม่มีแล้วเหรอ โห เจอทีละเม็ดเลยนะเพชร เกินไปอ่ะ โคตรโชคร้ายเลย นึกว่าจะเจอเยอะกว่านี้ เศร้า ไม่เป็นไร อันเดียวก็ได้ ดีกว่าไม่เจอเนาะ ให้ทุกคนเจอเพชรอีกแล้ว แต่มันระเบิดไปแล้วอ่ะ มันกลายเป็นเม็ดมาแล้วนะฮะ นี่ได้เม็ดเดียวอีกแล้ว ถ้าเพชรมันโดนระเบิดเนี่ยมันจะได้เม็ดเดียวนะครับ จริงๆเครื่องนี้ก็ดีนะครับ ไปใช้ได้ทั้งหาทั้งหินทั้งเพชรเลยเนาะ เนี่ย ก็เป็นผลพลอยได้นะครับ ตอนนี้ผมเก็บหินไม่ได้นะครับ ของผมเต็ม เดี๋ยวผมบินกลับไปเก็บของกัน ชึบ นี่ มันระเบิดค่อนข้างเป็นโพรงกว้างนะครับ ผมก็สามารถบินเพื่อมาเก็บของได้เนาะ ก็สะดวกดีนะครับ นี่เพชรผมก็กองไว้นี้ก่อนเนาะ ก็พวกเคด้วยค่อนข้างที่เคเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าข้างบนหัวน่าจะเป็น lush cave นะครับ มันมีละอองเขียวๆเห็นไหม ฟุ้งๆนะครับ มันเป็นละอองจาก spore blossom นะครับ โอเคทุกคน หลังจากที่ผมระเบิดมาสักพักใหญ่ๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็โพรงมันลึกไปตรงงู้นแล้วเนาะไกลมากนะครับ ก็แต่ดีผมที่มี elytra นะครับ ผมก็บินเข้าไปเพื่อไปใช้เครื่องได้นะ ทีนี้ผมก็จะปล่อยเครื่องไว้ตรงนั้นแหละครับ เดี๋ยวผมก็กลับมาใช้ตอนที่ผมต้องการหินเนาะ ตอนนี้ผมได้มาค่อนข้างเยอะนะครับ หลังจากที่ระเบิดไปสักพักหนึ่งเนาะ ได้มาเกือบ2ลังนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะขนกลับมันเอาไปใช้นะครับ ใช้สร้างบ้านเนาะ ทีนี้ผมต้องการ deepslate ที่มันเป็น แบบว่าเป็น brick นะฮะ ผมก็จะ craft ไปเลยแล้วกันเนาะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ มันต้องเป็น deepslate polish deepslate ก่อนเนาะ นี่แล้วก็ craft เป็น polish ไปนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็มา craft เป็น deepslate brick อีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะได้มาเป็นอย่างนี้ นี่เต็มเลย พอไหมว้าว เต็ม shulker พอดีนะครับ ผมมี shulker เหลือไหมเนี่ย ผมไม่ได้เอาไม้ลงมาเนาะ ไม้ผมหมดแล้ว ผมก็เลย craft ไม่ได้นะครับ ผมใช้อันนี้ละกันนี่ อันนี้ว่าง อันนี้ใส่เป็น deepslate ธรรมดาไปบ้างแล้วกัน เดี๋ยวค่อย ถ้าเราต้องการใช้เป็น brick หรือเป็น deepslate polish นะครับ เราก็ค่อย craft เอา แล้วก็เผื่อใครสงสัยนะครับ light block เซิร์ฟนี้สามารถ craft ได้นะครับ ที่มันมีแสงสว่างแต่มองไม่เห็นนะฮะ คือมันเป็น light block นะครับ ก็คือเซิร์ฟเนี้ย craft ได้โดยการใช้ท็อตไปใส่ในช่อง craft เนาะ แล้วก็จะได้ออกมานะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่มีถ่านเลย ผมก็เลย craft ไม่ได้นะ หลังจากนั้นนะครับก็มีคนบางคนนะครับอยากเห็นนะครับว่าเครื่องขุด deepslate ของผมเนี่ยมันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหิน deepslate เนี่ยในเซิร์ฟ iSMP เนี่ยเกือบแทบจะทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับ คือต้องการใช้หินเนี่ยในการสร้างบ้านสร้างอะไรต่างๆนานานะครับ ก็ผมก็เลยชวนเขามาดูนะครับว่าเครื่องนี้มันใช้งานยังไง
โอ้โห
ประเด็นคือเครื่องมาอยู่ทางนู้น
เครื่องอยู่ไหนนะ
<laughs> นู่นเพราะเมื่อกี้เพิ่งมาขุดไป มันเป็นขุดแนวตรงไง
โอ้โหโคตรไกล
จริงๆมันก็ทุบมาวางเส้นใหม่ก็ได้แหละ แต่ว่านี่ยังไม่ได้ขุด
เราใช้ deepslate
แล้ววิธีใช้ใช้ไงตบโน้ตบ็อกใช่ไหม
ใช่ วิธีใช้ก็นี่เลย ที่ขวา ยิง
เอาชิบหาย <laughs>
<laughs> ไม่ตายหรอก
มันไม่ auto อ่ะเราต้องกดเอง
ไม่ auto ต้องค่อยๆ
ถ้าแต่ว่าผมกดอีกรอบอ่ะพัง
ฮะ พัง เดี๋ยวมันเด้งกลับมาไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ลองไปแล้ว <laughs> ถ้ากดสองลูกอ่ะ มันจะมีโอกาสที่เด้งย้อนกลับมา เดี๋ยวมันพัง ก็อะไรก็คอยกดไปเรื่อยเราก็กดสักสองทีก็เดินไปเก็บของทีนึงก็ได้ รอบนึงก็ได้ประมาณชุดกว่าๆ
แล้วนี่ใช้นี่แพงด้วยนะ
ไม่บล็อกนั้นมันกันระเบิดไง
ใช้เป็นไอ้นี่
ถ้าเป็นบล็อกอื่นมันระเบิดหายไปก็เลยต้องใช้เป็น Ancient Debris เนี่ยเวลาเจอแร่ก็เดินไปขุด เอ้ย
ไม่ นี่ขุดของหมออะไรเนี่ย
ใช่ไปขุด
ปุ่ม
ดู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 ใช่
มันการขุดที่รวดเร็ว
ก็ไปเรื่อยๆก็ได้เพชรด้วย ได้แร่ด้วย แบบพวก redstone เหล็กทองอะไรมีหมด
ขุดแร่เร็ว
โอ้ยชิต
ตูม
โอ้
อะ
นั่นไงมีแร่อยู่โอ้โหนั่นไง
ทำไม lapis มันเยอะจังวะ
ไปคุณแร่
นั่นแหละ
ไป
พลอยที่คอยยืนเก็บหิน มันก็ได้ไวอยู่นะตรงนู้นตอนแรกได้มา2ลังละเอาไปเตรียมสร้างบ้าน
<laughs>
ใช่เหรอเฮ้ย
ใช่ใช่
เฮ้ย
ก็ไวกว่าขุดเองอ่ะมันขุดช้า
หมอสร้าง หมอสร้างอีกเส้นทางได้ไหมครับหมอ
ก็เอ้ยแต่ก็ไวอยู่นะหนูเก็บมานี่ก็สองชุดแล้วนะ
ได้เดี๋ยวสร้างเส้นคู่มาก็ได้จริง
แต่เก็บมานี่ก็สองชุดแล้วนะหัว
ผมจะได้มาใช้
ใช่ถึงได้บอกมันเร็วเร็วกว่าขุดเองเยอะเลย เนี่ยแล้ว TNT ฟรีด้วยลูกเดียวใช้ได้ยาว
Duplicate TNT
<laughs>
ก็หลังจากที่มันปรับให้บล็อกมัน drop 100%ไงก็ดีขึ้นเยอะเลย
ๆใช่ ได้กี่ชุดแล้วน่ะ
อะไรวะ ก็ เจ็ดชุด
โอ้โหโคตรเร็ว
ฮะ 7ชุดเองเหรอแป๊บเดียวเอง
<laughs> เร็วมากเพิ่งลงเอง
ใช้คำว่าเองเหรอ
ไม่ พอไม่ตูม
โอ้
นะเดินเก็บ
ติดลบขนาดนี้มันไม่มีถ้ำแล้วนะน่าจะเป็นนี่
ใช่ แต่มันมีเสียงถ้ำอยู่นะเหมือนมันโผล่ใต้ถ้ำเฮ้ยชิบหายแล้ว <laughs> โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมได้ทำการไปหาหิน deepslate มาจำนวนหนึ่งนะครับมันก็พอที่จะทำการสร้างบ้านหลังแรกของผมได้แล้วนะครับก็จะมีประมาณนี้เนาะแล้วก็มีอีก shulker หนึ่งนะครับซึ่งมันอยู่ใน Ender Chest นะครับผมนี่ ผมก็คิดว่าน่าจะพอเนาะสำหรับบ้านหลังแรกของผมเนี่ยก็จะหลังไม่ค่อยใหญ่มากนะครับไว้สำหรับเก็บของเพื่อที่จะสร้างบ้านหลังใหญ่ต่อไปนะครับตอนนี้ก็จะเป็นบ้านแบบสตาร์ทก่อนนะครับ โดยพื้นที่ที่ผมดูไว้นะครับที่ผมจะทำการสร้างบ้านหลังแรกเนี่ยก็จะเป็นเกาะตรงนี้นะครับที่เป็นเกาะเล็กๆตรงนี้นะ นี่ แต่ทีเนี้ยพื้นที่บริเวณเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ สูงๆต่ำๆแล้วก็เป็นบ่อน้ำบ่อลาวานะครับเดี๋ยวผมต้องทำการถมบ่อพวกนี้ไปก่อนนะแล้วก็แต่งเนินขึ้นมาใหม่ให้มันสูงเท่ากันนะครับ ส่วนพื้นที่บริเวณตรงนู้นนะครับที่เป็นอยู่ฝั่งตรงข้ามของเกาะนี้เนาะผมก็ทำการเป็นสร้างเป็น mega base ของผมนะครับเป็นฐานขนาดผมว่าจะสร้างภูเขา สูงๆอย่างนี้นะครับแล้วก็เป็นบ้านอยู่ข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็นแผนคร่าวๆเนาะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับก็ เป็นแบบพูดคร่าวๆไว้ก่อนนะครับไว้ติดตามชมดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ส่วนใน EP นี้ผมก็จะทำการสร้างบ้านตรงนี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยว การสร้างบ้านหลังแรกของผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูใน Time Lapse กันได้เลยนะครับไปดูกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการสร้างบ้านผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่บินบนรอบๆซะหน่อย ชวบ ชวบนี่ บ้านผมเองหลังแรกยอดสร้างนานมากนะครับ ผมสร้างมาประมาณกี่ชั่วโมงเนี่ย เกือบ5ชั่วโมง4ชั่วโมงกว่าๆได้นะครับ โอ้มันดูเหมือนจะสร้างไม่ยากนะครับ แต่ detail มันค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เนี่ยผมเก็บรายละเอียดหมดเลยนะครับ หน้าต่างผมก็มีให้มันดูโค้งมนนะครับ แล้วก็มีเนี่ย หลังคาก็จะมีชั้นนอกแล้วก็ชั้นในนะครับ แล้วก็มี เก็บ detail เก็บอะไรนะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในเนาะ ตอนนี้เราขอดูข้างนอกก่อนละกันนะครับ นี่หน้าต่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่มีดอกไม้ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นเข้าบ้านนะครับ นี่ โอเคมาดูข้างในกัน ด้านในนะครับ ตรงห้องแรกนี้ก็จะเป็นห้องแบบว่าเหมือนเป็น workstation นะครับ ไว้สำหรับแบบเผาของปรุงยาอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ยังไม่เอาน้ำมาใส่เนาะ เดี๋ยวค่อยมาใส่นะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องไว้สำหรับใส่แบบเป็นวัตถุดิบในการปรุงยาอะไรแบบนี้นะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นห้องตรงกลางนะครับ คือบ้านผมเนี่ยผมทำให้มันเป็น2ฝั่งนะครับ มีทางเข้าทางออก2ทาง ก็คือทางเนี้ยก็จะอีกหน่อย เดี๋ยวผมจะทำหลังไมค์เนาะ ตรงเนี้ยจะเป็นสะพานนะครับ ต่อมาข้างนอกตรงนู้น แล้วก็ฝั่งนั้นจะเป็น mega base ของผมนะครับ เป็นพื้นที่ที่ไว้สร้าง mega base นี่ก็จะเดินสามารถเดินไปเชื่อมกันตรงนู้นได้นะครับ นี่ ก็เดี๋ยวค่อยไปทำต่อเนาะ ตอนนี้ผมทำบ้านเนี่ยผมโคตรเหนื่อยเลย เหนื่อยมากนะครับ หลายชั่วโมงเลย ทีนี้เรากลับมาดูในบ้านนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นห้องตรงกลางใช่ไหม ผมว่าผมจะทำเป็นแบบเหมือนเป็นแผนที่นะ เอามาแปะตรงนี้นะครับ แปะใส่ item frame เนาะ เนี่ยไว้สองฝั่งนะครับ จะเป็นแบบว่าก่อน เป็นแผนที่ก่อนสร้างกับแผนที่หลังแบบเริ่มสร้างบ้าน เริ่มสร้างอะไรรอบๆนี้ไปแล้วนะครับ แบบเหมือนไว้ดูความเปลี่ยนแปลงระหว่างbefore after อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะครับ ก็มาดูโซนต่อไปกัน โซนต่อไปนี้เป็นห้องนอน เป็นห้องนอนนะครับ นี่ ก็ ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เป็นห้องนอนเอาไว้เป็นนอนปกติเนี่ยแหละ แล้วก็มีให้กล่อง มีบาเรลเก็บของ3อันนะครับ อาจจะไว้เก็บพวกของสำคัญสำคัญ เช่น พวกแร่เพชรหรืออะไรต่างๆนานานะครับ อะไรที่มันสำคัญแล้วเราอยากเอาไว้ที่บ้านนะ ก็จะอาจจะไว้บนนี้นะครับ แล้วก็มี Ender Chest นะครับ เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เนาะ นั่นแหละ ทีนี้ข้างบนเป็นห้องใต้หลังคานะครับ ผมปักไฟสว่างแล้ว มันก็น่าจะไม่มีตัวอะไรเกิดนะครับ คิดว่า โอเค ห้องใต้หลังคาเนี่ย คือผมก็ยังไม่รู้ว่าจะไว้ทำอะไรเพิ่มเติมดีเนาะ แบบปล่อยให้มันโล่งๆอย่างนี้ไปก่อน คือบ้านยังใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยมีเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ย ค่อยเข้ามาทีหลังเนาะ แต่บนเนี้ยเป็นห้องสำหรับ enchant นะครับ นี่ และใช้ได้จริงด้วยนะ นี่ เป็นเหมือนห้องสมุดเนาะ ในห้องสมุดในบ้านนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าชีวิตจริงของผมเนี่ย ผมก็จะมีห้องที่เป็นหนังสือเยอะๆอย่างเงี้ยเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมเรียนกฎหมายใช่ไหมผมก็จะมีหนังสือค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะ คือผมสร้างเป็นห้องที่แบบว่าผมอยากให้มีในชีวิตจริงด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมี anvil พร้อมเลยนะครับ ไว้สำหรับซ่อมของนะครับ อันนี้ก็ไว้ตีเป็นอาวุธอุปกรณ์ netherite อะไรเงี้ยนะ ผมยังไม่ทำเลย แล้วก็อันนี้ก็ไว้สำหรับถอด enchant นะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องไว้สำหรับใส่พวกอาจจะใส่ lapis ใส่อะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยเอามาใส่เนาะ ตอนนี้เพิ่งสร้างเสร็จหมาดๆเลย ยังไม่ได้ขนของอะไรเข้ามาบ้านเลยนะครับ นี่ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะ enchant นะครับ แล้วก็เป็นแท่นอ่านหนังสือเนาะ lectern เนาะ แต่ว่าก็วางไว้สวยๆงามๆไปเฉยนะครับ ไม่ได้ไว้ทำอะไร ตรงนี้ก็สามารถใช้ได้จริงนะครับ แต่ผมอยากลองนะ แต่ว่าไม่มีอุปกรณ์ให้ใส่เลยฮะ ก็เอาเป็นว่ามันใช้ได้จริงนะ ผมลองมาแล้ว โอเค ลงมาข้างล่างกัน บ้านนี้มีทั้งหมด3ชั้นนะครับ มี3ชั้น อันนี้ชั้นบนสุดใช่ไหมใต้หลังคานะครับ อันนี้คือชั้นปกติชั้นล่างนะครับ แล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งนี่เป็นห้องเก็บของนะครับ อยู่ใต้ดินนะครับ ไม่ใช่ใต้ดินเดี๋ยวมันอยู่ใต้บ้านนะ มันไม่ใช่ห้องใต้ดินนะครับ อันเนี้ย นี่ ก็จะมีกล่องเก็บของจำนวนมากนะครับ ก็ถือว่าเยอะจำนวนหนึ่งเลย ผมคิดว่ามันน่าจะพอนะ คือมันเป็นบ้านเริ่มต้นใช่ไหมมันก็น่าจะเพียงพอต่อการเก็บของที่ผมจะเตรียมไว้สำหรับไปสร้างฟาร์มอย่างอื่น หรือสร้าง mega base อะไรของผมเงี้ย ผมคิดว่ามันน่าจะพอนะครับ ถ้ามันไม่พอก็คงอาจจะได้มีขยายเพิ่มเติม อาจจะแบบเป็นลงไปอีกชั้นนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เนี่ยครับ เป็นสไตล์เก็บอย่างนี้ง่ายๆนะครับ มันจะได้หาของง่ายๆ คือของเวลามันมารวมอยู่ที่เดียวเนี่ย มันจะหาง่ายไง จะได้ไม่ต้องแบบ ไปตรงนู้นไปตรงนี้เพื่อเอาของอะไรเงี้ย มันจะเสียเวลานะครับ ก็เน้น สวยงามด้วยแล้วก็เน้นสะดวกในการใช้งานด้วยนะครับ นี่บ้านผมก็จะประมาณนี้เนาะ นี่ตรงนี้ก็เป็นที่วาง Ender Chest อีกอันหนึ่งนะครับก่อนออกจากบ้านเนาะมันเอาจริงไหมตอนผมทำครั้งแรกผมรู้สึกแบบมันเหมือนหิ้งพระมากเลยเว้ย <laughs> คือมันมีแบบกระทงกระถางอะไรเงี้ย มันให้ feel แบบคล้ายๆอยู่นะ นั่นแหละก็ดูแปลกๆดีนะ ตรงนี้ก็เป็นเตานะครับ เดี๋ยวค่อยหาพวกเชื้อเพลิงถ่านอะไรเงี้ยมาใส่เนาะ บ้านเพิ่งสร้างเสร็จก็เงี้ยแหละยังใหม่ๆอยู่เอ๊ะเหมือนจะมืดแล้วปะนี่โอ้ทุกคนดูดิเนี่ยสมมติอยู่ในห้องนอนใช่ไหม นี่เห็นวิวพระอาทิตย์ตกดินอะ เฮ้ยโคตรเจ๋งอะยังสวย สวยมาก โอเคมาดูข้างนอกกันหน่อยข้างนอกก็มีระเบียงหลังบ้านตรงนี้นะครับจริงๆด้านนี้มันเป็นหลังบ้านนะไอ้ฝั่งตรงนู้นจะเป็นหน้าบ้านนะครับ ฝั่งทางนู้นเนาะ นี่อันนี้เป็นหน้าบ้านนะครับจะมีจั่วออกมาข้างหน้าเนาะ เดี๋ยวสะพานก็ค่อยมาทำนะครับที่บอกไว้ตรงนี้ก็เดี๋ยวพื้นที่ตรงนี้ผมจะอาจจะปรับพื้นเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับคือตอนนี้มันยังเป็นทรายผสมดินอยู่เนาะมันก็ดูแปลกๆนะครับผมยังไม่ได้แต่งนะครับคือผมกะจะทำเป็นสวนหย่อมรอบๆบ้านอะไรเงี้ยอาจจะมีบ่อปลาเล็กๆด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ทำตกแต่งหลังไมค์นะครับ ตัวบ้านก็เน้นให้มันเสร็จที่ตัวบ้านก่อนนะครับโอ้โหสร้างนานมากเหนื่อยเหนื่อยจริงนะครับหลังนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย <laughs> ไหน
Let's go.
อะไรอ่ะ อ๋อ โอเคตอนแรกก็คิดอยู่ว่าทำยังไงให้เป็น7 สีวะอ๋อ
เอ
ไปเลย
เอ อูอู
แกะ7สี มณี7แสง
อู อู
โอ้ย <laughs> โคตรเอาโอ้อะไรวะเนี่ยไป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 สลายตัว มาไวไปไว